ที่พี่ปุ้ยเลยนะ
อุ้ย
เฮ้ย
พี่จะให้เด็กพูดเยอะๆค่ะ
เดี๋ยว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกของพี่ปุ้ยที่มากำกับแนวนี้มันท้าทายขนาดไหน
ถ้าถามว่าท้าทายขนาดไหนพี่รู้สึกว่าพี่ทรีตให้มันเป็นเหมือนละครธรรมดามากกว่าพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นวายสำหรับพี่ อย่างที่พูดเสมอว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความรักของคนสองคนซึ่งมันก็เหมือนกับ พูดจริงๆมันก็เป็นสากลเนาะความรักเพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายกับผู้ชายเท่านั้นเองค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเตรียมตัวว่าจะต้องมาทำ วายทำ LGBTQ หรืออะไรไม่ใช่ค่ะเรื่องเป็นเรื่องของมนุษย์มากกว่าค่ะ
แล้วในเรื่องของดราม่าเรื่องนี้ก็จัดเต็มตั้งแต่ EP แรกเลยนะ
คือถ้าถามจริงๆพี่ชอบทำเรื่องดราม่าก็เลยรู้สึกสนุกกับการทำเรื่องนี้อะค่ะ เตรียมใจมาดราม่าไม่ได้เตรียมใจมาเป็นวายอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
รสชาติที่เราจะได้จากพี่ปุ้ย
ฮะ
กับการมากำกับซีรีส์แนว
ค่ะ
Boy Love เราจะได้รสชาติไหน
คือ พี่คิดว่ามันเป็น ละมุนละมุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะละมุน หมายถึงว่าก็ เน้นความรักอะค่ะที่บอกว่าละมุนคือเน้นรักเพราะว่า ถ้าจะให้โฉงฉางมาก พี่ก็คงไม่ถนัดเท่าไหร่
นี่ ออกตัวไว้ก่อน
ออกตัวไว้ก่อนว่าจะไม่ชมความ
ค่ะจริงๆโฉงเหมือนกันนะก็โฉง ค่ะ
ภายใต้เรื่องนี้ครับสิ่งที่คุณถามมันมีความแบบ ความรักแบบต้องห้ามการเมืองนู่นนี่
ค่ะ
หลายหลายเฉดเหมือนกันที่พี่คุยเสนอ
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงดีนะ ตอบอะไรดีคือจริงๆแล้วพี่ว่ามันเสน่ห์มันอยู่ที่ตรงนี้มันไม่ได้เทไปทางใดทางหนึ่ง นะคะในขณะที่ความรักมันก็มา ซึมซึมมุ้งมิ้งมีมุ้งมิ้งมาบ้างมีรักต้องห้ามเศร้าบ้างแล้วก็มันอยู่ภายใต้เฉดของ ความซีเรียสมากเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของ ตระกูลที่กำลังจะล่มสลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรักที่อยู่ under ความจริงจังค่ะ
ซึ่งแต่ละคน cast มีที่ได้มาเป็นยังไงแต่ละคน
พูดจริงๆเป็น
น้องเพร์ลน้องพี
cast ที่สนุกมากเลยนะคะทำงาน กันเร็วมากเพราะว่าทุกคนคือไม่มีช่วงเวลาที่ ต้องหยุดรอใครนะคะเราบอกว่าเราจะไม่รอใครเราจะพุ่งไปข้างหน้า พอนักแสดงผู้ใหญ่นะคะนักแสดงรุ่นใหญ่เขาก็เล่นกันเต็มแรงนะคะพวกเด็กๆ ก็เห็นว่าโอ้โหผู้ใหญ่เล่นขนาดนี้เขาก็พยายาม อัพตัวเอง ให้ทันผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็เอ็นดูที่เด็กๆเล่นเก่ง ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความสามัคคีกลมเกลียวกันในกองอะค่ะ
รู้สึกเหมือนว่าการกลับมาทำพีเรียดครั้งนี้หลายคนจะรอดูของเราเพราะเรียกร้องมาหลายปี
ก็สนุกดีนะคะเวลามาทำพีเรียดก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันสวยงามนะคะ ก็ จบแล้ว <laughs> ขอโทษพี่บุญไม่ค่อยรู้เรื่อง
ความสัมพันธ์ของนักแสดงสามคนและนักแสดงนำสามคนเป็นยังไงบ้างครับผม
เขา น่ารักดีนะคะพี่ว่าเด็กสามคนเนี้ยมันทำให้ คือปกติแล้วตอนเนี้ยเราต้องยอมรับว่าบางครั้งมันจะมีแกประหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก นะคะไม่ว่าจะเป็นกองไหนแบบว่าเด็กๆเขาก็มีโลกของเขาเพราะเขารู้สึกว่าพวกผู้ใหญ่ก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้เรื่องน่ารำคาญพูดแต่เรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดอย่างนั้น
เด็กๆก็
เปล่านะเปล่านะเปล่านะ
ครับไม่ได้คิดอย่างนั้น ไม่ได้คิดอย่างนั้น
ไม่อันนี้นอมพูดถึงทั่วๆไปพูดถึงทั่วๆไป
สิ่งในหัวเหรอ สิ่งในหัว
ส่วนเด็กๆเขาก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นทำคอนเทนต์อะไรไปส่วนใหญ่นะคะแต่กองเนี้ยค่อนข้างจะนั่งคุยกัน นะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามีนักแสดงที่พูดมาก นักแสดงผู้ใหญ่ที่พูดมากแล้วไปบังคับเด็กให้คุยด้วย
ไม่ใช่แม่นะ
เขายังไม่ระบุตัวตนครับ
นักแสดงชื่อย่อวลมอทวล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 จะไม่ยอมให้ใครหลับไม่ได้เลยมันก็เลยสนุกแล้วก็มีแบบมาสอนเด็กๆเล่าเรื่องตลกซึ่งไม่ค่อยตลกอะไรของเขาเนี่ยค่ะ ก็เลยจริงๆพี่วิลลี่เป็นตัวเชื่อมทุกอย่างเลยนะคะ
ตรงนี้เริ่มจากฝั่ง รุ่นฝั่งนี้ก่อนนะเป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานในครั้งนี้แม่ตุ๊กก็ยังมาอ่ะ
รุ่นใหญ่กัน
ขอโทษค่ะ
พี่หญิงก็ยังมา
พูดถึงในละคร
ชื่นใจชื่นใจ
โอ้
ชื่นใจมาก
โอ้ย ช้า
เพราะว่าเด็กๆเก่งมากคือ unexpected เลยไม่คิดว่าเขาจะเล่นกันเก่งขนาดนี้คือมี inner กันทุกคนแล้วทำการบ้านมาดีมากไม่ต้องรอเด็ก ติดบทเลยไม่เคยมีใครติดบทเลยแล้วไม่เคยมีใครถือบทหน้ากองเลยคือเรียกว่าทำการบ้านกันมาแบบว่าอย่าง perfect มาก
ขอบคุณมากครับ
ชื่นใจเล่นด้วยแล้วชื่นใจเพราะว่าเวลาเราส่งอะไรไปแล้วเขารับได้หมดมันก็เป็นสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาเวลาเล่นละครมันต้องกลม มันต้องกลมมันถึงจะสนุกนี่ส่งไปก็กลมกลับมาเลยเก่งมากเป็นคู่จิ้นอีกคู่ที่ต้องดังระเบิดมากๆแน่นอน
การันตีโดยแม่ตู่
อะไรการันตีค่ะการันตี
ว่า ในกอง รสชาติยังไงนะครับแม่
เราดูแล้วเราจิกหมอนไหมเราเป็นสาววายไหม
บ้าเหรอฉันเมนบทไปตั้งนานแล้วจะมาจิกหมอนจิกหมอน
ไม่ ดูแล้วฟินไหมดูแล้วฟินไหม ฟินไหมเวลาเขาแบบ
ก็คันคันนิดนิด
ยุงกัดยุงกัด
อ่า
ยุงมันเยอะ
ไปคุณ ถัดไปพี่กิ๊ฟอายาหญิงเข้ามาพี่กิ๊
พี่กิ๊ฟ
พี่กิ๊ฟก่อนพี่กิ๊ฟ
ฟเข้ามา
มาพี่กิ๊ฟ
พี่หญิงด้วยเหรอ
มา
พี่กิ๊ฟ
ครับ
มันเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นครับได้มาเล่นวาย
เอ้ย
ได้มาเล่นวายแบบเต็มตัวครับ
เหมือนเรามีคู่จิ้นในเรื่อง
กับพี่นกกับฟ้า
กับเจ้ากำฟ้าครับ
พี่นก
เป็น episode ท้ายๆที่เรายังไม่บอกนะครับว่ามันจะมีอะไรกับเจ้ากำฟ้าครับ
เอาจริงเอา
เอาจริงเหรอ
เอาจริงหน่อย
ก็ตื่นเต้นครับได้มาร่วมงานกับพีคเพิร์ธเพิร์ลตอนแรกก็เป็นปัญหาอย่างมากในการท่องจดจำชื่อของน้องเขา
ไหนคือเพิร์
คนไหนคือเพิร์ล
เพิร์ลคือคนนี้ฮะ คนนี้คือพีคคนนี้คือเพิร์ธ กว่าจะจำได้ขนาดนี้หลายเดือนอยู่ <laughs> ก็ดีใจครับแล้วก็อย่างที่พี่ๆบอกไปว่าน้องๆแต่ละคนเล่นเก่งมากๆตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราอาจจะจูนกับน้องติดไหมจะเล่นแล้วมันจะส่งบทกันอะไรยังไงแต่อย่างที่บอกคือในกองมันเป็นบรรยากาศของการพูดคุยกันน่ะน้องๆ3คนก็ดีมากไม่ได้เหมือนเด็กรุ่นใหม่ที่ว่า ต่างคนต่างมีโลกของตัวเองพอต่างคนต่างพักปุ๊บเราก็จะคุยกันมันมีพี่วิลลี่ก็คอยช่วยไม่มีแก๊ปทุกอย่างคือต้องฟังไม่คุยก็ต้องฟังครับเพราะว่า
เขาพยายามจะหนีไปนอนนะเขาพยายามจะหนีอยู่นะ
พยายามจะหนีไปนอนพี่วิลลี่ก็จะตามมา ดึงมาพูดคุยกันมันดีนะในกองถ่ายมันมีการแชร์แบบนี้มันเกิดการที่ว่าแลกเปลี่ยนกันว่าน้องเล่นแบบไหนพี่เล่นแบบไหนแล้วอะไรที่มันจะมาจูนติดกันได้แล้วมันจะมากลมเกลียวในบทในตัวละครแต่ละตัวซึ่งน้อง3คนทำได้ดีมากๆแล้วเมื่อวานก็ได้ไปดูครั้งแรกที่ โรงภาพยนตร์ที่ฉายเป็นครั้งแรกนะครับก็ ตื่นเต้นมากเราอ่านจากบทแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่า น้อง3คนจะถ่ายทอดดีกว่าบทอีกในบทสนุกแล้วนะแต่พอมันไปตัดต่อออกมา ใส่เพลงใส่อะไรแล้วดูรายละเอียดของการแสดงของน้องแต่ละคนแล้วเนี่ยเฮ้ยขนาดเราไม่ได้เป็น boy love อะ เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยน้องน้อง3คนมันเล่นแบบแต่ละคนมันเล่นมีรายละเอียดของการแสดงรายละเอียดของการเล่นแล้วเราก็อินไปกับตัวละครแต่ละตัวที่น้องเขารับบทบาทอันนี้ขอชื่นชมดูเสร็จเมื่อวานผมยังชมน้อง3คนเลยว่าเล่นดีมากๆจริงๆจริงๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่หญิงว่าไงบ้าง
ทำมา
ดีใจค่ะ จริงๆก็ เริ่มก่อนเลยอยากร่วมงานกับพี่ปุ้ยมานานมากแต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสเลย มีอีกก็ได้นะพี่หนูอยากเล่นกับพี่หมอน หนูอยากเล่น comedy แต่ว่าพอได้มาเจอน้องๆอะค่ะหญิงอาจจะเจอพีคกับเพร์ลบ่อย สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกของเด็ก gen นี้เลยเขารักในความ art คือเขาชอบดูหนังเขาชอบฟังเพลงคือแบบเราเลยรู้สึกว่าเวลาน้องชวนคุยอะชอบถามพี่หญิงดูหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังอะไรเงี้ยคือน้องเขาก็พยายามจะแบบชวนเราคุยอะไรเงี้ยแต่พอเข้าฉากอะ เฮ้ยเก่งว่ะคือแบบส่งมาได้โดยที่เรารู้สึกว่าแบบมันธรรมชาติมากๆเลยแล้วแววตาที่เขามองกันเวลาเข้าฉากด้วยกันมันมี meaning หมดเลยอ่ะมันมีความรู้สึกในนั้นหมดเลยแล้วแต่ละคนแบกอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยคือมันเห็นในแววตาหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆทุกๆคนเลยบางคนเคยร่วมงานกันแล้วบางคนเพิ่งได้มาร่วมงานแบบรู้สึกสบายใจกับกองนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบทุกคนเป็นทีมเวิร์กมากๆถึงแม้ว่าหญิงอาจจะแบบไม่ได้มีฉากในบ้านหรือในวังกับใครเขาบ้างส่วนใหญ่จะเป็นในคลับในบาร์อะไรเงี้ยก็จะเจอแต่น้องๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางซีนที่ได้เจอพี่วิลลี่แบบมาอยู่ในกองเดียวกันอะไรเงี้ยก็จริงอย่างที่ทุกคนบอกคือแกก็ไม่ยอมให้ใครอยู่นิ่งๆจริงใช่แ
ไม่ให้นิ่ง ไม่ยอม
ทักไม่ได้
ต่ของใช่ทักไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
แยกห้องก็ยังไปตาม
ใช่
ส่วนตัวป่ะฮะพี่พิมพ์
คนนี้สักพักหนึ่งจะเริ่มแบบที่บ้านเลี้ยง
แกล้งหลับแกก็รู้
สักพักหนึ่งที่บ้านเลี้ยงหมาอะไรที่บ้านเลี้ยงหมาอะไรพี่ทำอาหารหมานะอะไรอย่างเงี้ย อะไรขายตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นหนึ่ง ในกลุ่มนักแสดงในเรื่องนี้แล้วก็ขอแบบว่าอยากให้ทุกคนช่วยลุ้นแล้วก็น้องสองคนเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆแล้วก็เชื่อว่าในสายงานนี้น้องทุกคนไปได้ไกลแน่นอน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่งตัวมาต้องดูรวยแน่เลยนี่
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยก่อนนะคะ ที่ให้โอกาสพิมมาร่วมงานในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพิมเป็น gen กลางๆเนาะซึ่งจะเจอ gen ใหญ่อยู่ในกองเขาก็มีความสนุกสนานมากแต่ gen เด็กๆเนี่ยเขาก็จะตะมุตะมิกันอยู่กลุ่มเล็กๆของเขา แต่ว่าเขาก็เป็นสาย support ทุกคนเวลาที่ใครคุยอะไรเขาก็จะมีส่วนร่วม ซึ่งเรายังมองไม่ออกว่าการแสดงของพวกเขาเป็นยังไง เวลาที่เราอยู่ในกองมันก็จะมี เขาเรียกว่าเขาทำการบ้านกันมาแบบเป๊ะมาก คือบทไม่มีแบบพลาดเลย เรายังแบบเฮ้ยเราจะสู้น้องเขาได้ไหมอ่ะ เพราะว่าบทเราก็ยังแบบ ยังแบบ มันก็มีหลุดบ้างอะไรเงี้ย แต่เด็กๆเขาแบบไม่พลาด แล้วพอเมื่อวานได้ดู พิมต้องบอกว่าทุกคนแบบ เก่งจริงๆค่ะ คือดูแล้วปกติไม่ดูซีรีส์วายเนาะ แต่พอดูเมื่อวานเนี่ย เฮ้ยชอบอ่ะ
โดนตกเหรอ
เฮ้ยโดนตกอ่ะ ใช่ และที่สำคัญอ่ะน้องเพิร์ทก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันทำให้สองตัวละครเนี้ยเขามีสีสันน่ะ คือคนนี้ทำไมเขาใส่เกินเนาะเขาอยู่ในโลกของทุ่งลาเวนเดอร์มาหรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชื่นชมนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของพวกเราทั้งหมดด้วยนะคะ
เอาสองคนนี้ก่อนแล้วค่อย
ค่ะ
ขอ
นักแสดง
แอคกันดี
พี่ แอคกับ
เป็นไงบ้างการร่วมงานที่นี้เราเป็นรับบทเป็นอะไรบ้างแต่ละคน
เอาก่อนเลยก่อนเลย
ครับผมแอ๊กนะครับแอ๊กก็รับบทเป็น มิ่งมิตรครับเป็นนักร้องอยู่ในวงดนตรีของศศินครับก็รับบทเป็นเพื่อนกันอยู่ในแก๊งที่สนุกสนุกด้วยกัน
เรื่องนี้จะมีเพลงมาฝากแฟนๆเยอะนะครับ
ใช่ครับเรื่องนี้คือต้องบอกว่า ผมร้องเยอะกว่าในรายการ The Golden Song อีก <laughs> ร้องเยอะมากครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมันมีแต่บทเพลงอมตะบทเพลงทองคำเท่านั้นเลยเป็นเพลงลูกกรุงที่ผมเองก็ค่อนข้างที่จะถนัดนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้นำบทเพลงเหล่านี้มาถ่ายทอดในละครที่ on air ในยุคปัจจุบันนี้
ซึ่งเป็นเพลงที่ ทุกคนดังรู้จักอยู่แล้ว
ร้องตามได้ทุกเพลงแน่นอนครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เรามีบทเพลงเป็นตัวเชื่อมอีกอย่างหนึ่งก็คือคอยบรรยากาศคอยอธิบายบรรยากาศในละครนะครับในทุกเหตุการณ์สำคัญต่างๆของความรักความเศร้าความกดดันก็จะมีบทเพลงมาทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้น
ค่ะดรีมนะคะก็เล่นเป็นดวงกมลค่ะก็จริงๆจะมีสามีเป็นพี่ณเทพนะคะก็คือเล่นเป็นคู่กันก็ดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่ปุ้ยก็เป็นเรื่องแรกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆคนคือเก่งมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากองเนี้ยอบอุ่นเหมือนแบบอยู่กับครอบครัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ในตัวละครของดรีมกับพี่ภูมิก็คือทุกตัวละครเขาก็จะมีความดราม่าส่วนตัดมาคู่นี้ก็จะเป็นตัดเลยค่ะตัวแปรก็กลายเป็น comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นตัวสร้างสีสันของเรื่องนะคะ
ไปอ่านน้องเธอค่ะ
สามคน
น้อง พี่ทีมาเร็วลูก
ครับ
ความเข้มข้นของรักต้องห้าม รัก สามเศร้ามันเข้มข้นขนาดไหนมันโขมขนาดไหนลูกเรื่องนี้
ถามเพิร์ธใช่ไหมฮะ
เอาเริ่มที่ พีก่อนก็ได้
ได้ครับ ก่อนอื่นผม ขอชมคนอื่นบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้พี่ๆ
ชมเราทุกคนเลย
ชมเราหมดเลย คือ ที่ทุกคนเห็นว่าเราเล่นได้แบบนี้ คือส่วนหลักๆส่วนใหญ่ๆเลยคือ เป็นทั้งพี่ปุ้ยที่คอยกำกับเราแล้วก็สอนการแสดงพวกเรารวมถึง พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ทุกๆคนที่ เขาส่งอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก แบบเข้มข้นมาก ถึงขนาดที่แค่เรานั่งมองเขาเล่นเราก็รู้สึกอินตามมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องยกเครดิตให้ทุกคนด้วยขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
ครับสำหรับ รุ่นใหญ่แน่นอนอยู่แล้วผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆทุกท่านเลย
ทำไมแรง
เรา ผมชมแบบ
เลยไปอีกนิดนึงจะด่าแล้วนะ
เห็นผลงานของพี่ๆมานานแล้วก็ชื่นชมมาอยู่แล้ว วัยเดียวกันนะฮะเราเลยคุยกันรู้เรื่อง
พี่ตุ๊กเรียกพี่ตุ๊กสิ
พี่ตุ๊กครับ ส่วนเรื่องเราความรักสามเศร้าอ่ะผมรู้สึกว่า มันเข้มข้นโดยเนื้อบทของมันอยู่แล้วรักสามเศร้ายังไง มันก็ จบยากครับแล้วอันนี้ยังจะเป็น คู่หมั้นของน้องสาวเราอีก แล้วเราน้องสาวเราจะรู้สึกยังไงกับเราแล้วเรา จะรู้สึกยังไงกับน้องสาวแล้วส่วนคนนี้เขาจะรู้สึกยังไงที่
เป็นไงแค่ฟังก็พัวพันแล้ว
แค่ฟังก็เข้มข้นแล้ว
แค่พูดให้มันพัวพัน
แค่เห็นไหมมันยากมากนะเรื่องนี้
เป็นความรักที่ซับซ้อนนะฮะ
มันอธิบายยากครับอยากให้ไปดูกัน
ได้ช็อตฮาได้ช็อตฮาไป
แล้วอย่างเพิร์ทล่ะ part ของเราๆเราเป็นเจอเหมือนที่พี่พิมบอก
จริง คือแบบเพอรู้สึกว่าจริงๆเราต้องแบบขอบคุณทุก part ของเรื่องนี้เลยค่ะคือแบบความรู้สึกแรกที่แบบเป็นความรู้สึกตื่นเต้นอะคือตั้งแต่ตอนที่อ่านบทรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบทมันดูมีอะไรมากๆเลยอะด้วยความที่แบบพีเรียดมันมีเสน่ห์ของยุคนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเลือกที่จะถ่ายทอดความรักที่แบบเป็นความรักของคนสองคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วแต่พอแบบอย่างที่เมื่อวานได้ดูตอนแรกไปอะไรเงี้ยเพราะแบบเฮ้ยพอทุกอย่างมันประกอบกันมามันเห็นถึงแบบสิ่งที่ทุกคนตั้งใจแล้วมันออกมาในแบบที่แบบเพอรู้สึกว่านี่มันคือแบบสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับเพิร์ธ ใช่ค่ะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกแบบประทับใจมาก
ๆเรื่องราวเราสามคนมันทุกคนมันน่าเอาใจช่วยทุกคน
ใช่ครับใช่
ค่อยๆแบบเห็นมุมของแต่ละคนไปเรื่อยๆในตอนหลังๆค่ะ
แล้วพีคก็จะหนักอย่างเรื่องการ family drama เรา
ใช่ครับ
ตัวละครนี้ก็คือเจอ เรื่องนี้เยอะมาก
ก็อย่างตัวเจ้าแสนแก้วเนี่ยก็จะ เหมือนจะเป็น เรียกได้ว่าเป็นตัวดำเนินเรื่องแล้วกันที่จะมีปมหลายๆปม อยู่ในใจของเรารวมถึง ปมหลักของเรื่องที่เกี่ยวกับวงตระกูลหรือว่าการเมืองที่เราต้องยกย้ายสมบัติอย่างเงี้ยแสนแก้วจะเป็นคนที่ ได้รับความกดดันมาจากพ่อหรือจากครอบครัว รวมถึง พอมาอยู่ที่ไทยปุ๊บก็ต้องมาแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักอีกต้องมามีความสัมพันธ์กับคนที่ มันเป็นรักต้องห้ามอีกมันก็เลย มีปมเยอะมากๆเลยแต่หลายๆคนอาจจะกังวลว่า เรื่องนี้อาจจะขมไปซะหมดอะไรเงี้ยที่จริงมันไม่ใช่ครับคือปมมันใหญ่มากแต่ว่า รายละเอียดข้างใต้นั้นน่ะมันยังมีความ ละมุนเนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้มุมของ เพิร์ธเอง
ค่ะ
เราเห็นคู่นี้เป็นไงบ้างเพราะเราเป็นคล้ายๆถ้าเป็นแม่สื่อด้วย
เออ
เป็นผู้เสียสละด้วยแล้วเห็นคู่นี้มันตัวแทนสาววายเป็นไงเคมีมันได้ไหม
ในมุมตัวจริงเหรอ
เออแล้วดูเออ
ในมุมของเพิร์ธใช่ไหม
เราสบตาเรารู้ว่ามันแบบ
ตัวจริงตัวจริงเหรอ
เพิร์ธมาเป็นแบบเคมีมันได้ไหมหรือว่ามันมี moment ไหม
ได้น่ารักแบบน่ารักมากๆคือทั้งใน การที่เราเห็น moment ของเขาสองคนในชีวิตจริงอะค่ะกับตอนที่เราเห็นเขาในละครอะเพิร์ธรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเคมีที่เราคาดไม่ถึงอะเพิร์ธ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรแบบใหม่ๆที่มันมีเสน่ห์ในแบบของเขาสองคนชอบนะ
เพิร์ธมีอะไรจะบอกสาววายไหมเพราะที่รู้สึกว่าเดี๋ยวคนบอกว่าเราเป็นนี่หรือเปล่าไปขัดขวางความรักเขาตอนแรกๆหรือเปล่า
มัน
แจ้งให้ทราบ
ในบทมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ตัวจริงเราก็เชียร์เขาไปด้วยกันก็ได้นะ
อ๋อ
ไลน์กรุ๊ปไหมล่ะไลน์กรุ๊ปนะอยู่ด้วยกัน
เราอยู่ข้างเธอเราอยู่ข้างเธอ
เราอยู่ข้างเธออยู่ด้วยกัน
เราอยู่ สุดท้ายไลฟ์ฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่ยังไงความฟินในความจิ้นอันนี้พี่พูดให้
พี่ปุ้ยเลยครับ
เป็นไงบ้างได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงฝาก
ครับก็ตอนแรกครับวันจันทร์หน้าแล้ววันที่15กันยายนนะครับ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่องวัน31ครับ
อ่ะคือ
เพิ่มมีอะไร
ดูออนไลน์ได้นะครับ ทางแอปพลิเคชัน oneD หรือ inter fan สามารถดูได้ที่
กาก้าอูลาล่าครับ
GagaOOLala นะครับ
เบอร์วายครับ
ก็คือพลาดไม่ได้เลย EP แรกก็คือจิกหมอนแล้ว
EP แรกก็ต้องดูแล้วครับ ถ้าคุณได้ดู EP 1 EP 2 รับรองว่าคุณจะติดใจอย่างแน่นอน
โอเคขอบคุณครับ insert รวมครับ